ความฝันของเราไม่ได้หายไปไหนหรอก ความพยายามต่างหากที่หายไป สวัสดีค่ะ Mint Day นะคะ พบและคุยกับมิ้น ในตอนนี้มิ้นจะมาชวนทุกคนติดตั้ง จี พี เอส เส้นทางในชีวิตกันค่ะ ถ้าเปรียบตัวเราคือยานพาหนะ เปรียบเครื่องยนต์คือความพยายาม และเปรียบห้องเครื่องคือขนาดของความฝัน เราคิดว่าตัวเราเป็นยานพาหนะที่มีขนาดเครื่องยนต์กี่ซีซี เครื่องยนต์เล็กห้องเครื่องใหญ่ อาจจะไม่ใช่หลักการของการสร้างยานพาหนะที่ใช่ เหมือนชีวิตเราถ้าขนาดความพยายามที่เล็ก แต่มีขนาดความฝันที่ใหญ่ อาจจะไม่ใช่หลักของความสำเร็จเช่นกันค่ะ วันนี้เราอยู่ในยุคของการแข่งขัน ในยุคของความผันเปลี่ยนของโลกที่รวดเร็ว ถ้าเรามีขนาดความพยายามที่เล็ก อาจจะทำให้ล่าช้าในการเดินทางสู่ปลายทางของความฝันในชีวิต เช็คเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะนำชีวิตเราสู่ปลายทาง จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เลือกจุดหมายปลายทางไว้ชัดเจนหรือไม่ เพราะถ้าชัดจะทำให้เราย่นย่อระยะทางและลดความสึกหรอของชีวิตเราด้วยเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกการเดินทางเราต้องเลือกจุดหมายปลายทางก่อนออกเดินทางเสมอ อีกองค์ประกอบที่สำคัญของการเดินทางคือป้ายบอกทางค่ะ ป้ายบอกทางคือสัญลักษณ์ชี้นำความสำเร็จในชีวิตเรา โค้ชบอกว่าชีวิตที่โชคดีคือมีครูดีแล้วรีบเรียน มีเพื่อนดีแล้วรีบคบ มีโอกาสดีแล้วรีบรับ เพราะทั้งสามเรื่องนี้คือป้ายบอกทางของชีวิตที่จะทำให้เราไม่หลงทิศ ชีวิตเราถ้ามีครูดีทำให้เรากระชับพื้นที่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น ชีวิตเราถ้ามีเพื่อนดีทำให้เราขยายพื้นที่ความสำเร็จได้กว้างขึ้น ชีวิตเราถ้ามีโอกาสดีทำให้เราสร้างพื้นที่ความสำเร็จได้มากขึ้น ในวันนี้เราทุกคนสามารถเพิ่มขนาดความพยายามเพื่อพิชิตขนาดความฝัน เราต้องเข้าใจเครื่องหมายต่างๆของการเดินทางค่ะ เพราะชีวิตเราถูกกำหนดด้วยความพยายาม ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตา ไว้ติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ ว่ามิ้นจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ขอบคุณโค้ชขอบคุณทุกคน และเป็นพลังซึ่งกันนะคะ